เฮ้ย ขับเป็นหรือเปล่าเนี่ย เอาสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ยขับเป็นหรือเปล่าสปอร์ต โอ้บังฝุ่นโหดครับ คันนี้จะ ประกอบ VIP ครับนี่ ช่างต้นครับ ต้นกล้าเบาะยนต์นะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยครับนี่ ใครที่ อยากทำ VIP ครับ ก็นี่ครับ ต้นกล้าเบาะยนต์ 081 674 6006 ครับ จัดน้องมะนาวซะบ่
คันนี้28คันนี้29
ต้นกล้าเบาะยนต์นะครับเดี๋ยวไป
พวกคันนี้พี่ขนลงไปนู่นกองไว้นู่นเลยที่นอนเด็กน้อยมันนอนแล้วมันไม่เก็บ
ทักทายเขาหน่อย
ทิ้งไว้เลยที่ตากฝนตากแดด
สปุยใส่ชุดน่ารักแท้
ไม่มีใครเข้าถึงแฟชั่นผมหรอกพี่เขา
เนี่ย วันนี้ทำอะไรครับสปุยวันนี้ ฮะ
รื้อวิจัยครับ
วันนี้ทำอะไรรื้อวิจัย
มันไปหมดเลย
สีสวยดีนะคันนี้ โอ้สวัสดีช่างต้น
สวัสดีครับพี่วุฒิ
โอ
สบายดี้ไหมครับ
สบายดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ไม่เจอกันนานเลย ครับผมไม่
เป็นไงงานเยอะไหม
ครับเรื่อยๆครับงานเรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆวันนี้ประกอบคันนี้เหรอ
ครับผมมาประกอบคันนี้ครับ
มีอะไรมั่ง
มีเบาะกับเบาะแคปเหรอครับสองอย่าง กับพื้นที่ครอบ ชุดเล็กครับ ชุดเล็ก
ชุดเล็กเท่าไหร่ชุดนี้
ชุดนี้4,000 4,800ครับ
4,800
ครับ
อ๋อมีเบาะมี
มีเบาะแคปมีข้างหลังด้วยครับ
เบาะแคป
ครับ
พวกคอนโซลไม่ได้ทำใช่ไหม
ไม่ได้ทำครับ
4,800
มีพื้นด้วยครับ
มีพื้นไหน
พื้น3 ชิ้นครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะได้เห็นครับ ว่ามีอะไรมั่ง
<laughs>
พาไปดูหน่อยครับ
ได้ครับ
เบาะรถนี้มันไม่ได้ทำใหม่อะเลือกดูเบาะไหนขี้เหร่ไปถอดจากไอ้นั้นอันนั้นมันมีตัวหุ้มเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ฝั่งคนขับนั่นแหละจะไว้รถ
นี่ครับ
เลือกดูตัวที่สวยอะ
ที่สวยเนาะ
โอ้มีเบาะนี้ คู่หนึ่งแล้วก็อันนี้แคป
ยังค่อยเอาตัวนั้นไปใส่
อ่า แต่งน้ำแล้วผ้าเดิม
ยกไปใส่เลยมั้งใช่ไหม
อ้าวใส่เลยครับเสร็จแล้ว
นี่อู้สวยดีเนาะ อันนี้เขาเรียกสีอะไรครับเนี่ย
แดงวายครับ
ฮะ
แดงวายน้ำตาลแดงวายกับสีครีม ให้มันดูสว่างแดงวายครับ
แดงอะไรนะ แดงวาย
แดงวาย VIP แดงวาย
VIP แดงวาย แคปเลส
แป๊บนึงครับใส่เบาะก่อน
ถือว่ากว้างอยู่นะเบาะไอ้แคปของโรโบคอป อันนี้เดิมๆครับไม่ได้หุ้มครับ น่าจัดน้องมะนาว ภายในก็สวยนะคันนี้ สะอาดดีครับ สายแบกสายแบก
มาแล้วครับสายแบกแล้ว
มาคนเดียวเหรอวันนี้
มาสองคนกับแฟนครับ
โอ้
แวบแวบ โอเคครับ
โอ้นี่เบาะลมเหรอ
ใช่ครับ
อืม เออ
เจ๋ว
ง่ายดีเนาะ
ครับ
กินหมูแทะ
<laughs>
<laughs>
หนักกันนะครับ น้องมะนาวไม่หุ้มเลยบ่น้องมะนาว
ทำให้หน่อยวะ
จัดเลยไหมเบาะเนาะ
ครับ
จัดไปเดี๋ยวผมจะถอดไปทำให้ครับเอา แบบนี้ไหมล่ะ
ฮะ
หรือจะเอาแบบไหนครับสี
แบบนี้ก็สวยดีนะ
ครับดูสว่างครับ สว่างดี
ถอดไปเลย
ครับเดี๋ยวผมถอดไปให้ มีเบาะแคปมีเบาะเนาะชูคู่หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวผมจัดให้งามๆ
พื้นด้วย
พื้นด้วยเนาะได้ครับ
อืม จัดมาแบบพี่อยากจัดให้อ่ะ
ได้เลยครับ ปักได้ไหมปักด้วยนะพี่นะ
ตรงไหนที่ฮะ
ปักด้วยนะครับ
ใช่ปักด้วย
ปักเหมือนเดิมนะเหมือนคันนั้น
ครับ ใช่สวัสดีครับ
จะได้ออกไปใหม่ทั้งคันเลย
ขอราคาแบบกันเองนะ
กันเองครับกันเองผมกันเองอยู่แล้วครับ
กันเองเลยนะ
ราคาหลังไมค์
<laughs>
ราคาหลังไมค์กับพี่วุฒิอยู่แล้วกันเอง
กันเองโอ้ดีเลยเสื้อ ตามนี้แหละ
ครับ
มีคนถามผมเยอะนะพี่
ครับ
ถามว่าพี่เขารับทำ รถอะไรบ้าง
ทุกคันเลยครับทุ
10 ล้อรถบัสรถตู้
กรุ่นครับ ได้หมดครับผมเครื่องบินก็ทำครับถ้ามีครับ
เครื่องบิน <laughs> รถไฟอ่ะ
รถไฟก็ได้ครับ
<laughs> ได้หมดเนาะ
ได้หมดครับขอให้เป็นเบาะครับเบาะหนังครับ เดี๋ยวลงครับ
อันนี้น่าจะรอกันชน ขุนเดชโอ้ขุนเดชครับป้ายเขาขุนเดช อ๋อมีหุ้มเกียร์ให้ด้วย
ครับอันนี้แถมครับแถมครับ
แถม
แถมครับเดี๋ยวน้องมะนาวก็แถมด้วยครับ
เยอะๆนะ
แถมเยอะเลยครับน้องมะนาวเดี๋ยวดูก่อนว่าตรงไหนมันไม่สวย
<laughs> ตรงไหนไม่สวยเดี๋ยว
จัดให้เลยครับ
เนาะ จัดให้แบบแถมเยอะๆหน่อยเนาะ
ครับผม
เออแจ๋วแจ๋ว
คันตรงนี้ได้ไหม
ทรงจะต่างกันกับน้องมะนาวนะ บางโคลนนะครับ ไปเยี่ยมสปูดหน่อย ช่วยกันหน่อยหนวดปลา
ที่มัน
โอ้ โอ้ เดินผ่านรถเขาร้องเลยว่ะ
ใช่พี่
อันนี้เดินไฟป่ะ
คือมันขาดไงเขา ใส่มาให้อะไรไม่รู้ กระบันรังกีมาก
ภายในไม่ได้หุ้มใหม่เหรอ
ก็นี่ไงคือ ไม่ใช่เลย
เป็นช่างไฟเลยนะสปูดเนี่ย
ใช้ไม่ได้พี่ เอาแค่ขับไปก่อน เดี๋ยวให้ลูกพี่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่
ทำอะไรต่ออะไร
นี่ตัวนี้ไว้เฉยๆอันนั้นยกเลิกสาย ที่มันขึ้นตู้อันนี้มันเป็นรถตู้เก่าพี่ เป็นรถตู้เย็นเห็นไหมเขาแปะไว้
อ๋อ เหรอ
แล้วมันจะมีปลั๊กพวกปลั๊ก control ตรงนี้ปลั๊ก control ปลั๊กแบตปลั๊กอะไรปลั๊กตู้เอ ก็ยกเลิกทิ้ง
โอ้ย อันนี้ก็บอกดำเขาสีเดียวกันกับรถเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ตอนแรกทำเป็น สีดำ เขาไม่เอา
นี่สวยดีเลย
คันนู้นก็ทำเป็นสีเหลือง
แหวกแนวดีว่ะ
คันแดงก็ทำเป็นสีเหลือง เขาไปเขาก็รับนั่นน่ะ
ฮะ
ยังไม่ซื้อซิลินเดอร์มาใส่เขาใหม่
อ๋อ
ซื้อแปลมาเมื่อวานพัง ยังไม่ได้ใช้เลยพังแล้ว
นี่ครับประมาณนี้นะครับ ทำความสะอาด เคลือบเงาอีก เอาเดี๋ยวมาดู ช่างต้นครับรื้อไปทำใหม่ครับคุ้มใหม่ ไอ้ตัวนี้มันอยู่แนวไหนพี่ทำไมมันอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวผมจัดให้น่าจะ
อะไรมันหลุด
เดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวแจ้ง
พี่จัดให้ผมหน่อยนะ
ครับเดี๋ยวเก็บงานให้เรียบร้อย
จริงๆหวอได้ยินนะไปฟังเสียงหวอหน่อย ไหนวะ นี่หรือเปล่า ต้องเปิดสวิตช์หรือเปล่า ไหนวะ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ หาไม่เจอครับ โอ้ อะไรต่ออะไรเนี่ย
ภาระเยอะ
ที่นอนใครก็ไม่รู้ครับ เจอแล้วครับ โอ้ ดังยาวอยู่นะ สปอยทำไมเหมือนมันดังอันเดียว ดังอันเดียวป่ะ ดังอันเดียวป่ะ มันดังอันเดียวป่ะ
สองข้างเลยเหรอ
จริงป่ะ
ยิง
ไหนไปกดดูดิ เปิดดูดิ ที่นอนสปุยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้ย
ที่นอน อยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้ โอเค ถ้าได้อีกสักคู่หนึ่งแจ่มเลยนะ เอางามๆเลยนะช่าง
จับเลยครับงามๆเลยครับ
แบบ ไม่เหมือนใครอ่ะ นี่ ตรงนี้สวยไหมพี่น้อง ใครนอนทุกคืนอ่ะในนี้ สปุยแหละมานอนทุกคืนเลย โอ้เลทเยอะเหมือนกันนี่ดูอะ
โอ้
ฮะ
ระเบิดครับระเบิดระเบิด
อะไร <laughs> มีระเบิดปิงปองด้วย
ไม่ได้ของแท้
โอ้ ตำรวจคนนี่โดนจับมั้ยเนี่ย มีระเบิด นี่ก็เพิ่งหุ้มใหม่ยังไม่ขาดเลย ทนอยู่นะเนี่ย มันเป็นหนังแก้ว สวยก็ยังสวยอยู่นะเนี่ย พอดีเลยได้โอกาสเก็บขยะออกจากรถ ไฟเลี้ยวไม่เหมือนกัน นี่ก็ยังอันนี้ออกจากอู่มาเลยเนี่ยออกจากอู่มา ตอนนั้น <coughs> เห็นเบาะฟอร์ดมันสวยดีครับ ก็เลยทำแบบฟอร์ด โอ้ดู โอ้ ขยะเต็มไปหมดครับพี่น้องเอ้ย โอ้อะไรต่ออะไรครับ มีถุงยางหรือเปล่าเนี่ย บิ๊กซี อันนี้น่าจะรื้อออกอ่ะ โอ้ดู ขยะเต็มไปหมดเลยครับ ต้องเข้าอัดฉีดแล้วเนี่ยดูดฝุ่นให้เกลี้ยงเลย เอา บายบายครับคลิปนี้เจอกันใหม่ครับผม ช่างมีเชื่อมกี่วันเนี่ย3 วัน3 วันเสร็จเลยใช่ไหม3 วัน 7 คัน กินหมูนี่เนี่ย เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับติดตามกันตอนต่อไปครับผม ยังเหลือเยอะครับบางฟงบางฝุ่น